สวัสดีครับผู้ชมครับพบกับผมเอกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับในช่วงลองขับ by เอกิติศักดิ์วันนี้พาผู้ชมมา ลองรถอีกหนึ่งเวอร์ชันที่ถือว่าเป็นกระบะน้องใหม่สุดในตลาดต้องบอกกันเพราะอะไรเพราะว่าเขาคือ Mazda BT-50 ซึ่งถือเป็นกระบะที่เปิดตัวล่าสุดเลยของตลาดบ้านเราซึ่งเปิดตัวไปเมื่อช่วงต้นปีประมาณ เดือนมีนาซึ่งเราเคยพาผู้ชมไปร่วมสัมผัสกันมาครั้งหนึ่งแล้วเมื่อต้นเดือนมีนาเนี่ยกับเรียก การขับในเรียกว่า group test ตอนนั้นซึ่งในวันนั้นเราได้ลอง BT-50 ในเวอร์ชัน 3.0 SP ขับเคลื่อน 4 ล้อ ซึ่งถือว่าเป็นท็อปสุด วันนี้ผมพาผู้ชมมารู้จักกับอีกหนึ่งรุ่น เป็นรุ่นท็อปเหมือนกันครับ แต่เป็นรุ่นท็อปในเวอร์ชัน 1.9 ซึ่งในเวอร์ชัน 1.9 จะไม่มีขับเคลื่อน 4 ล้อ จะมีแต่ตัว Hi-Racer ตัวนี้ ซึ่งเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูง แต่ถือว่าเป็นเกรด SP ท็อปสุดซึ่งท็อปสุดในรุ่น 1.9 คันนี้เนี่ยมาพร้อมราคาค่าตัว 1,70,000 บาท ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าความแตกต่างของรุ่น 1.9 SP กับ 3.0 SP เนี่ยมีอะไรกันบ้าง นอกจากระบบเคลื่อน 4 ล้อแล้วเนี่ยเครื่องยนต์ต่างกัน ออปชั่นเหมือนกันไหมนะฮะ และเราจะได้ดูว่า นี่เป็นอีกหนึ่งรุ่นในเวอร์ชั่นของ BT-50 ใหม่ที่เปิดตัวจำหน่ายทั้งหมดในบ้านเราเนี่ย 14 รุ่นย่อย ซึ่งเดี๋ยววันหลังผมจะค่อยๆพาผู้ชมร่วมรู้จักไปกับ BT-50 ใหม่ในแต่ละรุ่นย่อยในแต่ละเวอร์ชันว่าในอีกตอนนี้เรา test มาคันที่ 2 ก็เหลืออีก 12 คันเนี่ยอีก 12 รุ่นเนี่ยมันแตกต่างไหนอย่างไรบ้าง เราค่อยๆดูครับอ่ะถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวไปดู Mazda BT-50 ในรุ่น 1.9 SP พระเอกของเราในวันนี้กันครับว่ามีความแตกต่างและสวยงามขนาดไหนติดตามชมกันครับ เรามาเริ่มดูที่ด้านหน้ากันก่อนครับ วันนี้อย่างที่บอกครับเป็นอีกหนึ่งวันที่เราพารู้จักกับเจ้า Mazda BT-50 ใหม่หรือ 50 ใหม่เนี่ยอีกหนึ่งครั้งหลังจากที่เราเคยไปลองเป็น group test ในคราวที่แล้วจริงจะบอกว่าใน BT-50 วันนี้พามารู้จักเนี่ย หน้าตาภายนอกเนี่ยจะเหมือนกับคราวที่แล้ว เพราะว่าเขาเป็นรุ่นเวอร์ชัน SP แต่เป็นรุ่นที่แล้วเป็น 3.0 SP คราวนี้มาเป็น 1.9 SP ก็คือ รุ่นเครื่อง 1.9 ถือเป็นรุ่นรองท็อป ความพิเศษก็ต้องบอกว่าออปชั่นจัดเต็มในเวอร์ชันนี้ สังเกตได้ครับด้านหน้า ออปชันในเรื่องอุปกรณ์เนี่ยมีเหมือน 3.0 ทุกอย่างกับเซ็นเซอร์กะระยะหน้านะครับ 4 จุด ไฟ Daytime Running Light ไฟหน้า LED ไฟ Spotlight LED มีครบ แต่ต้องบอกอย่างที่บอกเหมือนคราวที่แล้วเลย เขาขาดไปนี้ครับ ขาดอะไร ขาดเจ้าชุดไฟเนี่ย สังเกตครับ ชุดไฟเลี้ยวกับชุดไฟหรี่เนี่ย ด้านล่างจะเป็นหลอดไส้ธรรมดา คือยังไม่ใช่ Full LED แต่อีกหนึ่งจุดครับที่ต้องบอกว่าในเวอร์ชันนี้อย่างที่ผมบอกยังคงคอมเมนต์เหมือนเดิมกับ เรื่องเขาเรียกออปชันที่ยังขาดนิดๆหน่อยๆกับในเรื่องอย่างที่ผมบอกเลยเซ็นเซอร์กะระยะหน้ามีให้ แต่สิ่งที่ขาดไปคือเจ้ากล้อง Around View ใน BT-50 ใหม่เนี่ยไม่ได้มีเรียกว่าไม่ได้มีในเรื่องของกล้อง Around View ฉะนั้นด้านหน้าสัญลักษณ์โลโก้บนกระจังหน้าเนี่ยจะไม่มีกล้องอะไรติดตั้งอยู่ ตรงนี้ก็ถือว่า ขาดนิดนึงกับออปชันในเรื่องของความสะดวกสบายในการใช้งานในเมือง ซึ่งอาจจะช่วยในเรื่องของการขับได้สะดวกขึ้น แต่เขายังมีกล้องหลังให้ 1 ตัว เดี๋ยวเราไปดูในด้านข้างกันว่า BT-50 ใหม่เนี่ยด้านข้างเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างกับเวอร์ชัน 1.9 SP คันนี้ครับ สำหรับด้านข้างครับ อย่างที่บอกว่าในเวอร์ชัน 1.9 SP เนี่ยเป็นเวอร์ชันท็อปสุด ถึงจะเป็น 1.9 แต่เป็นเวอร์ชันท็อปสุดคำว่าท็อปสุดมีอะไรบ้างออปชันล้อแม็กซึ่งแตกต่างกับเวอร์ชันอื่น ในเวอร์ชัน SP จะให้ล้อแม็กขอบ 18 จอล้อแม็กลายใหม่เนี่ยขอบ 18 เนี่ยถูกบรรจุเข้าไว้ มาพร้อมกับยางไซส์มาตรฐานครับ 265 60 R18 ของอันนี้ใช้ของ Bridgestone ซึ่ง Bridgestone Dueler HT เนี่ยก็ถือว่ารองรับการใช้งานในทั้งไฮเวย์และก็ออฟโรดเบาๆได้นะสังเกตจากดอกยาง ซึ่งแต่หลักๆเนี่ย 80% เนี่ยจะเน้นบนทางดำบนไฮเวย์ซะมากกว่ากับดอกยางสไตล์นี้นะครับ ช่วงล่างหน้าอิสระปีกนก 2 ชั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็น layout ช่วงล่างที่ใช้งานกันค่อนข้างแพร่หลายในปัจจุบัน และดูความแข็งแรงของชุดปีกนกบนด้านใน ก็ถือว่าแข็งแรงนะครับ ด้านข้างที่ผมบอกว่าในเวอร์ชันนี้ไม่มี Around View ฉะนั้นแล้วเนี่ยในกระจกมองข้างเนี่ยจะไม่มีตัว กล้องด้านล่าง แต่เขาจะมีชุดไฟเลี้ยว LED ติดอยู่ด้านบนนี้ให้ กับกระจกขนาดที่ถือว่า ไซส์บึกบึนดีนะฮะที่สำคัญตัวกระจกเนี่ยถ้าเรามองที่ด้านกระจกด้านหลังเนี่ยคุณจะเห็น ชุด ไฟเตือนเขามี blind spot ให้ฉะนั้นแล้วเวลามีรถมาด้านข้าง เจ้าไฟเตือน blind spot เนี่ยก็จะทำงานเตือนขึ้นมา นี่ก็ถือว่าเป็นออปชันที่ถือว่ามีมาให้ และในเวอร์ชัน SP จะมี roof rack ข้างบน เป็น roof rack สไตล์สปอร์ตซึ่ง เขาเรียกมันจะนูนกว่าตัวหลังคาขึ้นนิดนึง มันจะไม่เหมือนกับ roof rack ในดีไซน์เดิมที่จะอาจจะเป็นบาร์ที่เห็นชัด แต่ใน roof rack สไตล์สปอร์ตเนี่ยมันจะเกือบจะเรียบไปกับตัวหลังคา แต่สามารถใช้จับยึด อุปกรณ์ได้อย่างสบายสังเกตความแข็งแรงนะครับ บันไดข้างมีมาให้ ตัดสีด้วยสไตล์สีแบบ two-tone เป็นแถบสีบรอนซ์นะครับ ให้การใช้งานได้อย่างสะดวกนะฮะในตรงนี้ถึงมือเปิดประตูทำงานได้อย่าง เขาเรียกดูแข็งแรงและใช้งานง่าย แต่ตอนนี้เพิ่มมันล็อกอยู่ เขามีระบบที่เป็น keyless นะฮะในการใช้กุญแจเก็บไว้กับตัวเนี่ยแต่เปิดรถเปิดล็อกเนี่ยด้วยปุ่มกด แต่จะมีเฉพาะประตูด้านหน้าเท่านั้นประตูด้านหลังไม่มีฉะนั้นแล้วมากดประตูหน้าและเปิด เราจะเห็นว่าการขึ้นประตูข้างเนี่ยครับสิ่งจุดเด่นก็คือเขามีผมชอบมากคือ มีเจ้าเนี่ยฮะ มีเจ้าหูยึดที่ตรง B-pillar เนี่ยให้เราเวลาก้าวขึ้นลงเนี่ยเราจับแล้วขึ้นลงได้สะดวกขึ้น นี่ก็ถือว่าเป็น ออปชันหนึ่งที่ เหมาะสมกับรถในสไตล์ที่เรียกว่า ออฟโรดนิดๆเนี่ยช่วยให้รถที่มีความสูงเนี่ยการขึ้นลงสะดวกขึ้น เมื่อกี้ผมปิดประตูคุณผู้ชมน่าจะได้ยินเสียงดังติ๊ดติ๊ดอะไร จริงๆเนี่ยมันมีระบบหนึ่งก็คือเจ้ากุญแจเนี่ยครับเขามีออปชันหนึ่งที่ใส่มาใน BT-50 คันนี้เนี่ยครับ เจ้ากุญแจเนี่ยเวลาเราเคลื่อนที่นะครับเราเคลื่อนที่เนี่ย เคลื่อนที่และเดินออกห่างจากรถเนี่ยรถจะ ทำการล็อกให้อัตโนมัติผมลองเดินนะเดินทิ้งออกไปคุณจะเห็นว่ารถเนี่ยเขาจะล็อกให้เองในตรงนี้โดยเราไม่ต้องกดเนี่ยจะได้ยินเสียง ซึ่งเป็นระบบ เขาเรียกว่าเป็นระบบช่วยกันลืม และอีกอย่างนะครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่ชอบมากคือ การมีระบบสตาร์ทเครื่องอัตโนมัติสำคัญก็คือกดล็อกหนึ่งทีครับและกดปุ่มสตาร์ทค้างไว้ รถจะทำการสตาร์ทให้ นี่คือระบบสตาร์ทด้วยรีโมท ซึ่งทำให้ เราสามารถ สตาร์ทรถโดยที่ยังไม่ต้องขึ้นรถเป็นการให้เครื่องปรับอากาศทำงานก่อนเหมาะครับเหมาะกับเมืองร้อนอย่างบ้านเราอย่างวันนี้ครับอุณหภูมิเกือบ40 องศา งั้นเราอย่าพูดนานครับเดี๋ยวเราดูด้านท้ายแล้วเราขึ้นไปลองขับเลยครับดูด้านท้ายครับ มาถึงด้านท้ายครับเป็นหนึ่งในดีไซน์ที่ถือว่าแปลกใหม่ด้วยเพราะว่าเป็น model change ในครั้งนี้เนี่ยก็เรียกว่าเปลี่ยนหมดนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยแต่เขามีการเปลี่ยนอย่างที่บอกแล้วมีความร่วมมือระหว่างสองค่ายคือทางอีซูซุกับทางมาสด้า ฉะนั้นดีไซน์พื้นฐานในการออกแบบเนี่ยมาจากทางอีซูซุแต่ก็ใส่เทคโนโลยีของ Mazda เข้าไป ดีไซน์ความโฉบเฉี่ยวของสไตล์ของ Mazda เข้าไปฉะนั้นทำให้มุมมองด้านท้ายเนี่ยเปลี่ยนแปลงชุดไฟท้ายจะเป็นดีไซน์เฉพาะของทาง Mazda ไฟท้ายที่เป็นตัวไฟท้ายขนาดใหญ่เนี่ย เห็นชัดเจนใช้งานได้อย่างสะดวกให้ชุดไฟเป็น LED แต่เป็น LED เฉพาะบางส่วน LED เฉพาะในชุด นี้ครับชุดไฟหรี่ชุดไฟเบรกตรงนี้เป็น LED แต่ไฟเลี้ยวไฟถอยหลังเป็นหลอดไส้ธรรมดาก็เรียกว่าไม่ใช่ Full LED ทีเดียว มีอุปกรณ์ให้ในการอำนวยความสะดวกคือกล้องมองหลังซึ่งทำงานได้ดีกับชุดจอ 9 นิ้วข้างในรถเนี่ยเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บเนี่ย วิวทางด้านพิสัยด้านหลังเห็นชัดมีชุด เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังอีก 4 จุดด้านหน้ามี 4 ด้านหลัง 4 เรียกว่าเซ็นเซอร์กะระยะเนี่ย ให้มาพอเพียงนะครับบันไดท้ายมีให้ใช้งานได้อย่างสะดวกขึ้นลงได้อย่างมั่นใจความแข็งแรงเป็นถือว่าจับจุดตัวนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ อีกจุดหนึ่งในเรื่องของ ฝาท้ายเนี่ยเราก็จะเปิดออกมาใช้งานได้อย่างสะดวก แต่ต้องบอกว่าออปชันในตรงนี้เขามีเราไปศึกษาในเรียก ในออปชันที่ตกแต่งจากโรงงานเนี่ยเขามีชุด เขาเรียกชุดเหล็ก torsion bar ที่ช่วยให้การเปิดปิดฝาท้ายเนี่ยเบาสบายขึ้น liner กัน กระบะเนี่ยมีให้ครบเราสังเกตตัว liner เนี่ย ลงมาถึงขอบ ซึ่งสามารถใช้บรรทุก สิ่งของได้ ใช้รัด มีหูรัดนะครับ 4 จุดให้ ถือว่าก็ตอบโจทย์ในการใช้งานได้พอตัวนะในเรื่องนี้ แต่เรื่องคะแนนนะครับ Mazda BT-50 ใหม่เนี่ยในมาตรามิเตอร์ผมให้ 9สำหรับคะแนนในครั้งนี้ เพราะว่าต้องบอกว่าได้ 9 เพราะว่าเขามีออปชันหลายๆอย่าง ให้อำนวยความสะดวก ดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวในสไตล์ Pick-up สไตล์ SUV แต่ต้องบอกว่าที่หักคะแนนเข้าไปบ้างก็คือ ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นกล้อง Around View อาจจะหายไปหรือเปล่านะฮะในตรงนี้ออปชันข้างนอกเนี่ยก็เลยไฟชุดไฟที่ยังไม่ใช่ Full LED เลยเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ถูกตัดคะแนนออกไปอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในห้องโดยสารใหม่กันว่า ในห้องโดยสารเนี่ยเป็นไงบ้างในการนั่งด้านหลัง วันนั้นผมพาคุณผู้ชมลองสัมผัสลองขับในรุ่น 3.0 ลิตรกับห้องโดยสารตอนหน้า วันนี้ไปดูห้องโดยสารตอนหลังที่เป็นไงบ้างไปลองดูครับ อ่ะครับเริ่มต้นเราดูภายในห้องโดยสารได้ห้องโดยสารด้านหลัง จะลองให้เห็นเลยว่าการก้าวขึ้นเนี่ย การเปิดประตูถือว่าในองศาของประตูประมาณ 80 องศา ก็ถือว่ายัง มีมุมการขึ้นลงเนี่ยถือว่าพอใช้ได้ในตรงนี้นะครับบันไดข้าง มีให้มาให้จากโรงงาน ถือว่าเราเห็นเลยว่าการเข้ามาเนี่ยรถมีความสูงในระดับเดียวกับรถ 4 wheel ใน 1.9 SP คันนี้ต้องบอกว่าถึงจะไม่ขับ2ยกสูงแต่ความสูงเดียวกัน บันไดข้าง ใช้งานได้สะดวกนะฮะยืนได้จริงขึ้นมา และที่สำคัญเนี่ยเจ้าเสาตรง B pillar เนี่ยที่มีมือจับตรงเนี้ยมันช่วยทำเราเนี่ยสามารถโหนขึ้นได้ การก้าวเท้าเข้ามาเนี่ยถือว่ามุม การหลบของตัวเบาะเนี่ยออกแบบได้โอเคนะ สามารถเหวี่ยงขาเข้ามาได้อย่างสะดวกนะครับ พื้นที่ภายในห้องโดยสารผมปรับเบาะนั่งหน้าเนี่ยเอาไว้ใน เรียกระดับที่ผมขับสบายตามปกติมาตรฐานเลย แล้วมาดูที่ว่าด้านหลังเนี่ยการเป็นรถ double cab รถ 4 ประตูเนี่ยมีพื้นที่การวางขาอย่างไร จะบอกว่า legroom ในช่วงหัวเข่าเนี่ยมีพื้นที่เหลือประมาณ 3 นิ้วเนี่ย ถือว่าพื้นที่เหลือเยอะนะ แต่ จะถูกบังคับหนึ่งในพื้นที่ตรงที่ว่าปลายเท้าพื้นที่วางเนี่ย เราจะรู้สึกว่า มันจะขยับได้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ มุมของเบาะถือว่าให้ความสบายได้ดีในระดับหนึ่งนะครับ มีความเอนของตัวเบาะพอสมควรให้การใช้งานได้ถือว่า โอเค แต่สำหรับคนที่สูง 177 อย่างผมเนี่ย ผมจะรู้สึกว่า ตัวเบาะเนี่ยมันสั้นนิดนึง แต่สิ่งที่ประทับใจอ่ะคือเขามีตัวช่องแอร์ เขามีช่องแอร์ให้ครับ มีตัวเบาะเนี่ยมีที่เท้าแขน ที่เท้าแขนเนี่ยครับมีที่วางแก้ว 2ตำแหน่งให้ ซึ่งถ้านับที่ประตูนี่นะครับ ตรงนี้ 1 แก้ว ฝั่งนู้น 1 แก้ว มีที่วางแก้ว 4 แก้วครับ ถือว่าให้ความสะดวกสบายสำหรับในกรณีที่นั่ง 4 ที่นั่ง เอาที่เท้าแขนลงมา อย่างสบาย เข็มขัดนิรภัย สามตำแหน่งมีให้ครบ เครื่องเสียงที่ใส่มาใน Mazda BT-50 ในเวอร์ชัน SP 1.9 SP แล้วหรือ 3.0 SP เนี่ยเขามีระบบ Surround เนี่ยครับ Surround ที่ติดข้างบนเนี่ยฮะ Right Surround Sound นะครับ ซึ่งเป็นลำโพงเสริมตรงนี้ นอกจากลำโพงที่อยู่ด้านข้าง ช่วยให้มิติของเสียงเนี่ยดีขึ้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นออปชันที่มีของ Mazda BT-50 คันนี้ ไปดูข้างหน้ากันว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วไปลองขับดูครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในห้องโดยสารตอนหน้าของ Mazda BT-50 ซึ่งตอนนี้บอกว่าจริงบอกเป็นครั้งที่ 2 แล้ว ที่เราได้สัมผัสกับมุมแล้วก็ความรู้สึกนี้ต้องบอกนะครั้งที่แล้วเราพาผู้ชมรู้จักกับเจ้า BT-50 ในเวอร์ชัน 3.0 SP นะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ วันนี้เรามาลองในรุ่น 1.9 SP High Racer ซึ่งเป็นมุมของ รถขับเคลื่อน 2 ล้อยกสูงครับ เครื่องยนต์อาจจะดูเล็กลงนิดนึง แต่จริงๆต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้ก็มีจุดเด่นนะในเรื่องของความประหยัด อ่ะ เรามาลองครับว่า ใน feeling ของเครื่องยนต์ 1.9 ตัวนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ไปเริ่มเดินทางกันครับ สิ่งแรกก็ต้องบอกว่า feel ในเรื่องของความนุ่มนวลใน BT-50 ใหม่เนี่ย ถ้าเทียบกับเจเนอเรชันที่แล้วเนี่ย ต้องบอกว่าในเจเนอเรชันนี้เนี่ย การเซตช่วงล่างเนี่ย ถือว่านุ่มนวลนุ่มนวลขึ้นนะ ถ้าเทียบกับใน เจเนอเรชันที่แล้ว แต่ก็ต้องบอกว่า ยังคง ได้รับกลิ่นอายเดิมที่ถือว่าออกแนวสปอร์ตเนี่ยอยู่นะฮะถามบอกว่าเพราะว่าจริงๆผมรู้สึกว่าช่วงล่างตัวนี้เนี่ยยังค่อนข้าง เซตมาให้ feel เนี่ยค่อนข้างจะ หนึบแน่นมากขึ้นนะฮะเลยรู้สึกว่า ช่วงล่างจะอารมณ์แบบ สปอร์ตนิดๆอยู่ ไม่ถึงนุ่มยวบยาบจนเกินไปนะครับสำหรับ BT-50 คันนี้ เครื่องยนต์ 1.9 เนี่ย แรงม้า 150 แรงม้า กับแรงบิด 350 นิวตัน ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะ ในการใช้งานในชีวิตประจำวันในเมืองนะฮะถือว่าโอเคนะ ผมว่ามีอัตราเร่งที่ดีนะฮะ เพียงแต่ว่าในช่วงความเร็วเดินทางเนี่ย ในช่วงแบบว่าช่วงกดการไต่คันเร่งเนี่ย มันจะรอรอบนิดๆอยู่ แต่พอ เรียกพอ รอบเครื่องได้ประมาณ 2,000 เนี่ย เราก็จะได้สัมผัสกับแรงบิด 310 นิวตันเนี่ยที่มันจริงในตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าได้ที่ตั้งแต่ 1,800 รอบ ไล่ยาวไปจนถึง 3,000 รอบ ในการสัมผัสเนี่ยประมาณ ช่วง 2,000 อ่ะเราจะรู้สึกว่าเออเขาดึงดีขึ้น แต่ถ้าเกิดรอบต่ำๆอย่างช่วงประมาณพันต้นๆเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันจะหล่อนิดนึงเนี่ยเราลองกดครับกดคันเร่งครับ มันจะรอนิดนึงก็ดึงดึงแล้วดึงดึงขึ้นมาเรื่อยๆ ยาวๆไป ถือว่า ถือว่าโอเคนะในการขับขี่ทั่วๆไปให้การใช้งานได้ แล้วว่าเพียงพอนะครับ ระบบเบรกเนี่ยข้างหน้ามีรถเลี้ยวกลับรถตัดหน้าเดี๋ยวเราสามารถลดความเร็ว หน้าดิสหลังดำ เพียงพอครับ ถือว่าจริงๆต้องบอกว่าถือว่าเพียงพอในการใช้งาน สามารถคุมระยะ แล้วก็ให้ความมั่นใจได้ดีนะเนี่ยการขับในเมืองเราจะเห็นแล้วว่าการคุมระยะเนี่ยถือว่าโอเค นะอัตราเร่งกลับมาเร่งครั้งเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า ก็ถือว่ามีให้เพียงพอกับการใช้งาน ขับเลือกขับแบบ smooth ไปเรื่อยๆ หรือจะออกสปอร์ตนิดๆก็ยังทำได้ในเครื่อง 1.9 ตัวนี้ อย่างที่บอกครับว่า 150 แรงม้ากับแรงบิด 350 นิวตันมีอย่างเพียงพอครับ เกียร์ อัตโนมัติ 6 speed การทำงาน setup มาถือว่าให้การใช้งานในชีวิตประจำวันในมุมของเป็น Daily Use ในมุมของเมืองเนี่ยถือว่า city เนี่ย ในอารมณ์ที่เพียงพอนะ ผมว่าเกียร์เปลี่ยนเร็วนะครับทำให้มีdelay นิด ๆ ช่วงกดประมาณ 1-2 วิก็ถือว่า อยู่ใน เกณฑ์ที่รับได้ต้องบอกงี้ ให้การขับขี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ สบายขึ้นต้องบอกงี้ ที่สำคัญครับ เครื่องยนต์ตัวนี้จากการได้ลองเนี่ยเขาก็จะมีมาตรวัดที่จอกลางเนี่ยให้เราดูเนี่ยทั้งดูเรื่องของการขับการกดปริมาณการกดคันเร่งนะฮะน้ำหนักการเปอร์เซ็นต์ของการกดคันเร่งเนี่ยดูได้สามารถเรียกที่ปุ่มด้านขวามือเนี่ยเลือกโหมดต่างๆโหมดมีโชว์แสดงทิศทางเข็มทิศนะ มีเรื่องของระบบ Entertainment เครื่องเสียงว่าตอนนี้เราเปิดวิทยุอะไรอยู่เนี่ยก็บอกได้เรียกดูบนจอตรงกลางได้โดยไม่นับรวมจอ 9 นิ้วตรงนี้นะซึ่งในนี้ก็จะมีระบบโหมดคำนวณระยะทางเนี่ยเราจะเห็นว่า ต้องบอกว่าตัวเลขที่เห็นเนี่ยเราเห็นตัวเลขระดับถึง 13 ประมาณ 13.6 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ มาตรามิเตอร์ผมให้ภายในห้องโดยสารเนี่ย ผมให้เป็นหนึ่งจุดนะ ผมให้ 9 ถือว่าดู หรูหราดู นุ่มนวลเบาะนั่งสบาย เบาะไฟฟ้ามีให้นะครับ ซึ่ง ใช้งานได้สะดวกขึ้นพวงมาลัยปรับแบบสไตล์สปอร์ต3ก้านปรับระยะได้ทั้ง 4 ทิศทาง เข้าใกล้ไกลบนล่าง การใช้งานสะดวกขึ้น อำนวยความสะดวกได้มากขึ้น อันนี้เอาไปเลยครับ มาตรา A มิเตอร์ 9 กับ Pick-up ที่ถือว่า สปอร์ตและดู เรียกดูหรูหราขึ้นอย่างเจ้า BT-50 คันนี้นะฮะและอีกหนึ่งหัวข้อครับในมาตรามิเตอร์ในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ ในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ในเรื่องของสมรรถนะช่วงล่างนะครับ ต้องบอกว่าในมาตรามิเตอร์ผมให้ ใน BT-50 เนี่ยอยู่ที่ 8.5 ต้องบอกว่า เนื่องจาก อัตราเร่งมีระดับที่ถือว่า พอใช้ในชีวิตประจำวัน แต่ก็ยังไม่ถือว่าโดดเด่นนะแต่จุดเด่นก็คือ ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้าง ดู firm ขึ้นนิ่มแต่แน่นมากกว่าในเจเนอเรชันที่แล้วเทียบกันชัดๆเลยกับ BT-50 Pro เจเนอเรชันที่แล้วเนี่ย เขาอาจจะรู้สึกกระด้างไปนิดนึง ออกสปอร์ตจ๋านึง การใช้งานในชีวิตประจำวันอาจจะรู้สึกว่า มันมากไปหรือเปล่า ในเวอร์ชันนี้ soft ลงทำให้มันดูสบายขึ้นดูขับ นุ่มนวลมากขึ้น อันนี้ก็คือสิ่งที่เราเห็นใน BT-50 ใหม่ที่ต่างจาก BT-50 Pro ในเจเนอเรชันที่แล้วนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วครับ ต้องขอตัวลาไปก่อน ต้อง ขอบคุณผู้ชมที่ติดตามชมกันมา หากอย่างไรมีความคิดเห็นอะไรแสดงไว้ในช่องความคิดเห็นด้านล่างคลิปได้นะครับ แต่อย่างไรชอบแล้วอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเตือนครับ เราจะได้มีการเตือนคุณผู้ชมว่าเรามีคลิปใหม่ๆ มาแล้วนะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ท้ายเห็นท้ายที่สุดครับ ฝากไว้แอปดีแอป CarBuddy ครับ จากนี้สำหรับผู้ชมที่ต้องการแอปที่ มีความรู้เรื่องรถยนต์ มีความเข้าใจในผู้ใช้รถยนต์แอป CarBuddy ครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ